สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะปิ้งปลานิลพี่น้องเอ้ย กำลังปิ้งปลานิล ปิ้งปลานิล สิพันปลานิลพี่น้อง สิเฮ็ดเมี่ยงปลานิลกิน นี่แหละ นี่เบิ่งนี่ กำลังจะสุกแล้วเด้อ นี่เด้อ ปิ้งปลานิล โตใหญ่เด้ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ นี่ ปิ้งกับปิ้งเตาไฟฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งข้างนอกก็หนาว ข้างในนี่ก็ปิ้งปลานิลใส่เตาไฟฟ้า บ่คือบ้านเฮาแหละ ปิ้งนอกเนาะ ปิ้งเตาถ่านหอมแซ่บๆ ล่ะ เดี๋ยวข้อยก็จะมาปิ้งปลานิลใส่ ปิ้งปลานิลพันมื้อนี้หั่น เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด กำลังต้มน้ำอยู่ เดี๋ยวน้ำบ่ทันได้ฟดเทื่อ ว่าสิลวกข้าวปุ้น นี่ แต่ว่าตอนนี้นี่ ให้เบิ่งก่อนว่ามื้อนี้ปิ้งปลานิล สิเฮ็ดพันปลากิน หรือว่าเมี่ยงปลาหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บๆ มาเด้อ ผู้ใดสิกินนำนะ กำลังเตรียมของพี่น้อง กำลังปิ้งอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ ตอนมันสุก ติดตามตอนมันสุกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นี่ต้มน้ำอยู่ เพราะว่าสิลวกข้าวปุ้น นี่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเด้นี่ ข้าวปุ้นแห้งพี่น้อง ข้าวปุ้นสำเร็จรูปแล้วนี่ บ่คือสมัยโบราณเด้ สมัยโบราณก่อนสิได้กินข้าวปุ้นนี่ ห้วย แม่ตู้ข้อยอยู่หนองคายนี่ เพิ่นอยู่บ้านนอกเนาะ เพิ่นกะสิหม่าข้าวซะก่อนแหล้วพี่น้องเอ้ย ตอนยังน้อย เห็นแม่ตู้เพิ่นเฮ็ด ใหญ่มาแล้วบัดนี้ มาอยู่เมืองนอกพี่น้อง มันก็สิเป็นโหมดนี้ เป็นเส้นให้เลยนะ ตอนสมัยข้อยยังน้อยเนาะ เห็นแม่ตู้เพิ่นเฮ็ดนะ เพิ่นเฮ็ดยามบุญดอกเนาะ อยู่บ้านข้อยนี่ คันมีบุญประจำบ้านนี่ เพิ่นก็สิพากันเฮ็ดข้าวปุ้นเด้อนะ เพราะข้อยเป็นคนบ้านนอกเด้ อยู่พู้น อยู่ไกลๆ คันไผเคยได้ยินว่าอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ก็ไปยามโลดพี่น้องเอ้ย บ้านจุข้อยบีบข้าวปุ้น นี่ก็เป็นหมู่บ้านแคมของ เป็นอำเภอแคมของนี่พี่น้อง บ้านนี่ บัดมาอยู่อเมริกาพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นเพิ่นบีบแล้วมันเป็นเส้นนี่ เป็นเส้นเบ็ดเรียบร้อย แห้งเรียบร้อยแล้วนี่ สำเร็จรูปมาละ ນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກโฆษณาปานใดดอก ของเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นเว้าให้ นี่กะกำลังต้มน้ำอยู่พี่น้อง เดี๋ยวติดตามเบิ่งว่าต้มข้าวปุ้นมันสิเป็นจั่งใด ข้าวปุ้นยี่ห้อนี้มันแซ่บอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่อยากโฆษณาให้เพิ่นหั้นนะ ปานใดดอก โอเค แต่ว่าบอกยี่ห้อว่ามันแซ่บ หรือว่าความแซ่บกะมักไผมักมันแหละพี่น้อง เพราะว่าเส้นมันก็มีหลายรุ่นเนาะ รุ่นน้อย รุ่นใหญ่ รุ่นกลางหั้นนะ มันมีหลายรุ่น มีหลายยี่ห้อ มันเป็นถุงแบบนี้มาเนาะ ใส่ถุงแบบนี้มาเลย เป็นแพ็กเกจมา อ่ะ มาลุ้นกันพี่น้อง ถ้าปิ้งปลาสุก แล้วกะหม้อนี้ฟดฮ้อน แล้วกะสิเอา สุกแล้วติบาดนี้หั่น เบิ่งเด้อ เปิดเบิ่งก่อน โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง ปิ้งปลาสุกแล้วนี่ เรียบร้อยละ เรียบร้อยละ แซ่บๆ แล้วมื้อนี้นะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลานิลพันแซ่บๆ พี่น้อง หรือว่าเมี่ยงปลานั่นแหละ บ้านข้อยเอิ้นพันแล้วว่ะ บ้านข้อยเอิ้นพันปลา นี่ แซ่บๆ เลยมื้อนี้ เป็นพ่อครัวมื้อนี้นะพี่น้อง ปิ้งปลานิล แซ่บๆ เมียไปงานอยู่ ยังบ่มา ว่าเลิกงาน 4 โมง มื้อนี้บ่เห็นมาเทื่อ นี่ล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน เป็นต่างด้าว มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นแต่คนบ้านเฮาเอิ้น เขาเอิ้นหยังวะ เอิ้นคนที่มาทำงานบ้านเฮานะ เขาเอิ้นว่าหยัง เอิ้นต่างด้าวเนาะ คนอยู่อเมริกาเห็นเฮา เขาก็เอิ้นต่างด้าวคือกันเด้ เอ้ย คนต่างด้าว เขาก็ว่านะ พวก immigration ทั้งหลายนี่ เขาก็เอิ้นคนต่างด้าวนั่นแหละ แต่ข้อยบ่แม่น immigration เด้ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາແບບ immigration. Immigration ໝາຍເຖິງວ່າຄົນແລ່ນເອົາມາແບບປະກັນມາບໍ ມີຫຍັງບໍ ຈັ່ງຊີ້ ຫຼືວ່າມາທ່ຽວແລ້ວລັກໜີຫັ້ນນະ ນີ້ເຂົາວ່າເອີ້ນ immigration. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍມາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍເບິດທຸກຢ່າງ ມາຮອດແລ້ວຂ້ອຍມີບັດລຽບຮ້ອຍໂລດໄດ໋ຂ້ອຍນະ ບໍ່ຄືຄົນອື່ນເຂົາເດີ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປແລ່ນຟິວຟອມເຮັດບັດກຣີນຄາດຢູ່ຫັ້ນໃດ໋. ຂ້ອຍຍ່າງລົງເດີ່ນຍົນມາ ຫຼືວ່າສະໜາມບິນນີ້ນະ ຂ້ອຍກໍໄດ້ໜັງສືຢູ່ຫັ້ນໂລດເດ້. ກໍຄືແບບວ່າ immigration ເຂົາເຈົ້າມາ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິມາຟິວຟອມ ວິ່ງເຕັ້ນ ເຮັດໜັງສື ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ແມ່ນ ຂ້ອຍນະມັນມີຢູ່ແລ້ວ. <laughs> ເລົ່າສູ່ຟັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຫັນເຂົາເຈົ້າລົງ ມີແຕ່ວ່າຄົນຕ່າງດ້າວ ຄົນຕ່າງດ້າວ ກັບຝຣັ່ງ ຝຣັ່ງ ເປັນຫຍັງເຂົາຄືເອີ້ນຝຣັ່ງ? ຜູ້ບາງຄົນກໍພັດເວົ້າວ່າ ຝຣັ່ງເຂົາບໍ່ເອີ້ນ ບໍ່ມັກເຮົາເອີ້ນຝຣັ່ງ. ກໍແມ່ນລະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ມັກລະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ແມ່ນຝຣັ່ງເນາະ. ເຂົາເຈົ້າເປັນຄົນຝຣັ່ງ ເຂົາເຈົ້າກໍເວົ້າພາສາຝຣັ່ງເສດເປັນຕົວະ. ບາງຄົນເວົ້າພາສາຝຣັ່ງເສດບໍ່ເປັນ ຍັງໄປເອີ້ນເຂົາເຈົ້າວ່າຝຣັ່ງ. ຄຳວ່າຝຣັ່ງນັ້ນກໍຄືຄົນມາຈາກປະເທດຝຣັ່ງເສດ ຍັງເອີ້ນວ່າຝຣັ່ງ. ອັນນີ້ຄົນມາຈາກອອສເຕຣເລຍ ອີຕາລີ ສະເປນ ເທີກີ ໂຊວຽດຢູນຽນ ຈັ່ງຊີ້ ແຄນາດາ ອາເມລິກາ ຊິເອີ້ນຝຣັ່ງເບິດລວມກັນມັນບໍ່ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ຮູ້ພາສາຝຣັ່ງຈັກໜ້ອຍແຫຼະ. ຄັນມາແຕ່ປະເທດຝຣັ່ງ ເຂົາກໍຊິເອີ້ນເຂົາເຈົ້າວ່າຝຣັ່ງ ເຂົາເຈົ້າກໍໂອເຄຢູ່ ເຂົາເຈົ້າໂອເຄນຳ. ແຕ່ຄົນທີ່ເຂົາມາຕ່າງປະເທດລະ ໄປເອີ້ນເຂົາຝຣັ່ງ ເຂົາກໍບໍ່ມັກລະ. ແນວເຂົາບໍ່ແມ່ນຄົນຝຣັ່ງ ເຂົາເວົ້າພາສາຝຣັ່ງໂຕໜຶ່ງກໍຍັງບໍ່ເປັນບາງຄົນ. ຕິດຕາມ ຕິດຕາມ.